สวัสดีค่ะ นะคะ stream สดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนไปขี่จักรยานนะคะก็คือ บรรยากาศ มองไม่ไม่เห็นนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะคะ วันนี้ Patum พามาดูนะคะบรรยากาศนะคะขณะนี้เวลานะคะ ก็คือ เอ่อ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะซึ่งนะคะยังสว่างมาก นะคะดูเวลา สิบเก้านาฬิกาก็คือตีเจ็ดยี่สิบบ้านเรา นะคะหัวค่ำนะคะเนี่ย ยังสว่างสวยนะคะ แสงแดดนางเจิดจ้า นะคะ อันนี้คือคือ ดวงอาทิตย์นะคะยังยังส่องสว่างไฟอยู่เห็นไหมคะ อันนี้เห็นบรรยากาศกันชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ สว่างมาก นะคะ สวัสดีค่ะ ชัดนะคะเมื่อกี้ไม่ชัดนะคะ อ่าเห็นไหมบรรยากาศ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะตอนนี้ นะคะซึ่งสว่างมากๆเลย นะคะอันนี้ก็มองเห็นเพื่อนบ้านชัดๆนะคะบางคนก็ยังไม่กลับจากทำงาน นะคะ ชัดใช่ไหมคะชัด เสียงชัดดีนะ ไป stream สดมานะคะเอ่อ ก็ไม่ชัดนะคะไปข้างนอกนะคะตอนนี้ก็มา ให้ดูบรรยากาศนะคะ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีก็คือตีเจ็ดยี่สิบนาทีหัวค่ำบ้านเราก็เรียกว่าตีทั้งนั้นนะคะคนไทยคนใต้จะเรียกตีนะคะ ก็คือ สิบเก้านาฬิกาอันนี้คือดอกทิวลิปหน้าบ้าน นะคะยังสว่างไสวเห็นไหมคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะบ้านเลขที่สิบเจ็ดนะคะใบหวย ต้นไม้นะคะที่ตายแล้วนะคะก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ดอกไม้เห็นไหมคะสวยงาม บรรยากาศ สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาที นะคะยังสว่าง สว่างไสว นะคะอันนี้ออกมาเดินหน้าบ้านนะคะ อ่ามาแล้วอาปิว <laughs> อภิวัต อ่าดูนะ Patum ถ่ายทอดสดให้ดูนะคะนี่คือเพื่อนบ้านนะคะยังสว่างอยู่ นะคะที่นี่ก็จะสว่างช้านะคะแล้วก็มืด มืดก็ช้าด้วยนะคะตอนนี้นะคะ บ้านเราก็ ถ้าอยู่นอกๆไปก็ฝันแล้วเห็นด้านบนไหมคะ ด้านบนของบ้านของของของประเทศเอ่อในโซนยุโรปนะคะ ตรงนั้นก็คือจะเป็น โคมไฟนะคะก็คือเวลาจุดนะคะ แก๊สนะคะ ก็ใช้แก๊สในการทำฮีตเตอร์ทำความความร้อนนะคะ ไม่หนาวนะคะมันก็จะขึ้นทางด้านหลังนะคะทุกบ้านจะมี นะคะจะจะไม่เหมือนกันแต่ละบ้านนะคะทุกบ้านก็จะมีนะคะ เห็นไหม นะคะนี่คือเพื่อนบ้าน นะคะ เขากำลังทำต้นไม้ ปลูกต้นไม้นะคะ อากาศยังดีดี นะคะยังแสงแดดยังเจริญจ้า จรัส <laughs> นะคะนี่คือด้านด้านข้าง นะคะยังเห็นเงา Patum อยู่เลย นะคะ อ่าต้องถ่ายทอดสดอย่างเดียวนะคะตอนนี้ มี โอเว่นบอกว่าต้องถ่ายทอดสดนะคะจะไปดูวิดีโอมากก็ไม่ได้ เอ ไอ มันดุ นะคะเราก็มาดูบรรยากาศกัน ช่วยกัน มาช่วยกันดูมา <laughs> ยังไงยังไงก็มาช่วยกันดู ถ่ายทอดทอดสดเพื่อเอาเวลา นะคะมาช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันอันนี้ด้านหลังนะคะพามาดูหลังบ้าน พามาอีก มาทำอะไร นะคะ เนี่ย ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านออกใบแล้วตอนนี้ นะคะ อ่าอันนี้หลังบ้าน ทุ่งนาทางเลย โอ้ยทางนู้นเขาจะเลี้ยงแกะเห็นไหมคะ ทุ่งนาทางด้านนู้นเลี้ยงแกะ มีคนเดินออกกำลังกาย เข้าบ้านดีกว่า นะคะ เนี่ยทุ่งนาทั้งนั้นเลยที่นี่ ต้นไม้ที่บ้านก็กำลังจะออกใบ นะคะ เออพามาดูบ้านฝรั่งกัน นะคะมาดูบ้านฝรั่งกัน นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า เอออันนี้ก็คือ ที่ห้องเก็บของนะคะหรือภาษาดัตช์เขาเรียกว่า schuur schuur ก็คือห้องเก็บของจะมีการ จะมีตัววัดอุณหภูมิว่าทำไมมันหนาวแปดองศาเองนะคะเห็นไหมแปดองศา นะคะ แล้วก็นะคะอ่า ให้ดูนะคะ อ่ะ ที่นี่เห็นไหม ที่บ้าน Patum จะมีรถจักรยานนะคะสามคันของลุงวิมาสองนะคะมีจักรยานไฟฟ้าคันหนึ่งแล้วก็ เสือหมอบแล้วก็รถ Patum คันนี้ นะคะนี่รถถีบ Patum นะคะ แล้วนะคะที่นี่นะคะเขาจะไม่จ้างกัน นะคะเขาจะไม่จ้างทำอะไรนะคะเพราะมันแพงเขาจะทำเองหมด ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเห็นไหมคะลุงวิมจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลย นะคะ จะมีอุปกรณ์ที่บ้านทุกอย่างไม่ว่าเครื่องตัดหญ้านะคะเครื่องเก็บหญ้าเครื่องดูดขยะนะคะเนี่ยเครื่องตัดหญ้า เองหมดนะคะ Patum ก็ตัดเองเพราะลุงวิมแก่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ นะคะ Patum ก็เก่งนะคะมาอยู่ที่นี่ใช้อุปกรณ์เป็นหมดนะคะ อันนี้พลั่วมีอะไรก็คือนี่คือเขาจะทุกบ้านก็จะมีโรงเก็บของ นะคะเห็นไหมจะมีที่ตัดไม้นะคะตัดเองได้นะคะ ทุกอย่างนะคะที่นี่นะคะเขาจะมีอันนี้อุปกรณ์ตัดหญ้านะคะเขาจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลย เพราะเขาจะไม่จ้างกันถามว่าทำไมไม่จ้าง จะทำเองจะเป็นส่วนใหญ่เพราะค่าแรงงานที่นี่จะแพงมาก นะคะ อันนี้คือด้านหลังบ้านนะคะ แล้วเวลาจะทิ้งขยะก็เหมือนกันนะคะที่นี่ จะมีถังขยะหลายประเภท ถังขยะที่เป็นเศษกระดาษถังขยะที่เป็นเศษอาหารนะคะแล้วก็ถังขยะที่เป็นเป็นใบไม้จะทิ้ง ปนกันไม่ได้นะคะ ที่นี่มีปัญหาถ้าทิ้งปนกัน จะต้องมีถังแยกขยะนะคะ เห็นไหมคะอันนี้คือถังอันนี้คือถังขยะ ที่ว่า เอ่อจะใส่เป็นเป็นเศษอาหารนะคะ อ่า นะคะแล้วก็มาดูนะคะ แจ้อะไรจะ stream เอาเวลา อดทนฟังหน่อยนะคะแล้วก็สองถังเนี่ย ถังจะเป็นถังใบไม้สีเขียวแล้วก็ถังสีฟ้านี่ก็จะเป็นถังใส่กระดาษนะคะเขาจะไม่ เขาจะไม่ใช้เขาจะแยก นะคะเพราะฉะนั้น เราจะทิ้งก็จะไม่เก็บ นะคะในวันเดียวในสิ่งเดียวกันนะคะ อ่านี่คือหลังบ้านนะคะหลังบ้าน นะคะมองไปหลังบ้านที่มาเก็บขยะ นะคะต้นไม้ก็กำลังขึ้น นะคะ อันนี้คือบ้านเพื่อนบ้านนะคะเขาจัดดอกไม้สวยงาม นะคะแต่ไม่มีใครออกมานั่งข้างนอกนะคะเพราะมันหนาวตอนนี้ที่ Patum เดินอยู่ก็คือแปดองศาหนาวมากเลย นะคะ ก็ขอบคุณทุกเป็นทุกคนที่เป็นกำลังใจนะคะฝากช่อง Patum Channel ด้วยนะคะ stream สดเพื่อเอาเวลา <laughs> แต่ก็ช่วยมาคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะพามาดูดอกทิวลิปอีกครั้งหนึ่ง นะคะกำลังจะ ร่วงโรยแล้ว นะคะบานเต็มที่นะคะก็จะร่วงโรยแล้ว นะคะแต่ที่กำลังปลูกกำลังจะขึ้นนะคะตรงเนี้ย อันนี้ยังไม่ขึ้นยังไม่ออกนะคะ ลงดินยังอีกหลายหลาย กอบ้านเราเรียกหลายกอนะคะ ยังไม่ได้ออกนะคะ แต่อันนี้กำลังจะร่วงโรยนะคะ เพราะว่าลงโกน นะคะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะเราได้ลงน้อย นะคะ อ่าขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ขอฝากช่อง Patum Channel ด้วย นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ